อันนี้พวกสองในสิบใช่ไหมลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาดูสิครับว่าวันนี้มาติวกับพี่เกียง อยากกินอะไรเชิญครับ
อยากกินไอศกรีมครับ
อยากกินไอศครีม
อยากกินของหวานครับ
ของหวาน
น้ำปั่นครับ
น้ำปั่น
อยากกินกาแฟกับขนมปังครับอยากกินขนมปังครับ
กลับมาใกล้มาใกล้มาใกล้กัน
ขนมไข่มุกครับ
มามาอีก
อยากกินโดนัทครับ
โดนัท
กินชาเขียวปั่นครับ
ชาเขียวปั่น
กินก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
อยากกินชาเขียวปั่นครับ
ชาเขียวปั่น
อยากกินชาไทยครับ
ชาไทย
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับ
โอ้โห
อยากกินกาแฟครับ
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
อยากกินโกโก้ครับ
โกโก้
กินโกโก้ขนมปังครับ
โอ้มามา
อยากกินโกโก้กับขนมปังครับ
มา
อยากกินกาแฟกับขนมปังเหมือนกันครับ
ออกมามา
อยากกินโอริโอปั่นกับขนมปังครับ
ไอ้นะ
โอริโอปั่นกับขนมปังครับ
โอริโอปั่นขนมปัง
ครับ
จะหาถึงไม่กินอ่ะจัดให้โอเคไหม
ครับ
ผู้พันดูแลแล้วโอเคลงนะ
ครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
เต็มที่นะวันนี้นะ
เต็มที่ครับ
เมื่อกี้นี่กี่คะแนน
ได้สิบสี่ครับ
เต็มเท่าไหร่
สามสิบสี่ครับ
มันจะไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
ไหวนะ
ครับ
สู้นะ
สู้ครับ
อ่ะตั้งใจเกียงไกรเขาบอก